สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมกราคมนะครับในเดือนนี้คนลัคนาราศีตุลอาจารย์ยักษ์ก็ราศีตุลมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปที่นะครับด้านจิตใจกันก่อนที่จะไปฝากนิดเดียวครับกดติดตามหน่อยครับไม่ต้องไลค์ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องบอกต่อครับกดติดตามพอแค่นี้ก็ถือว่าเป็นพระคุณสำหรับโหราพญายักษ์แล้วครับอ่ะมาดูกันในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรทับลัคนานะครับตอนนี้ดาวพฤหัสและดาวเกตเล็งลักนะครับอังคารกับพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนช่วงนี้จะเป็นช่วงขาขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีตุลและซึ่งก่อนหน้านี้ขาขึ้นมาก่ายหน้าผากแต่ตอนนี้เป็นขาขึ้นอย่างแท้ทรูครับด้านความคิดจิตใจตอนนี้อยู่ในภพการเงินเป็นช่วงที่นะครับขมักเขม้นเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินการหารายได้อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเลยครับและนะครับดูตามนี้ ในช่วงเดือนมกราคมนั้นดาวมฤตยูยังโคจรถอยหลังอยู่ดาวพฤหัสก็ยังคงโคจรถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านขายของจะมีคนถามเข้ามาเยอะแต่ยังไม่คนซื้อครับลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นใจเย็นอดทนนิดนึงคนที่ถามมาหลังจากนี้มันจะซื้อแน่นอนมันจะอุดหนุนแน่นอนให้เข้มแข็งให้มีกำลังใจไว้และดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังนะครับในเดือนนี้ทุกอย่างจะช้าไปเสียทุกเรื่องแต่จะมีกำลังใจขึ้นหลังจากดาวมฤตยูเดินทุกอย่างจะรวดเร็วเช่นถ้าขายดีก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยอะไรลักษณะนั้นหลังจากนั้นวันที่นะครับ9ดาวพุธย้ายราศีและดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติทีนี้ดาวพฤหัสกลับมาเดินแล้วครับทีนี้ถ้าขายของอยู่ครับเงินจะมามากมายลูกค้าจะเยอะแยะนะครับแล้วก็การต่อรองนั้นจะดีแต่ว่าอาจจะต้องลดแลกแจกแถมในช่วงนี้ด้วยครับหลังจากนั้นวันที่15ดาวลาภะครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุท่านมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือถ้าซื้อบ้านซื้อรถอยู่หรือเอารถเข้าไฟแนนซ์มีเกณฑ์โปะ นะครับหรือมีเกณฑ์ซื้อใหม่หรือมีเกณฑ์รีโนเวทบ้านอยู่ ในช่วงนี้ครับแล้วก็ดูตามนี้ถ้าอยากจะกู้บ้านกู้รถก็สามารถกู้ได้ในช่วงนี้ด้วยนะครับแต่อยากให้เปรียบเทียบราคาครับช่วงนี้อนุมัติไวแต่ดอกอาจจะแพงหน่อยครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 20 มกราดาวศุกร์ย้ายได้ตำแหน่งมหาจักรและได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์ครับเดือนนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะเนื้อหอมจัดแล้วก็มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือดูแล take care เอาใจใส่ดีมากๆเลยครับดาวที่อยู่ด้วยไม่ได้เป็นดาวที่มาทำร้ายคนลัคนาราศีตุลเลยและในช่วงนี้ดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์และได้มหาจักรด้วยแสดงว่าท่านจะมีเกณฑ์เจอคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยและมีคนที่เป็นในลักษณะของเมกะโปรเจกต์เข้ามาด้วยและอุปสรรคต่างๆจะหมดไป หลังจากวันที่ 23 มกราคม ดาวมฤตยูครับกลับมาเดินเป็นปกติครับอะไรที่ช้าก็จะกลับมารวดเร็วขึ้นนะครับทุกอย่างจะเริ่มค่อยๆเข้ารูปเข้ารอยและก็แฮปปี้มากขึ้นครับหลังจากนั้นวันที่ 29 ครับ ดาวพุธย้ายราศีทำให้อังคารกับศุกร์นั้นอยู่กันเพียง2ดวงเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ครับช่วงนี้จะดีจัดเลยครับโสดจะได้แฟนหาเงินได้ง่ายด้วยในช่วงนี้และท่านจะเริ่มเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักในช่วงดังกล่าวไม่ว่าท่านจะทำอะไรเช่นถ้าท่านเป็นตลกก็จะมีคนรู้จักในชื่อเสียงความตลกของท่านมากขึ้นอะไรลักษณะนั้นครับและดาวพฤหัสเองจะเริ่มได้นะครับมหัทธโนฤกษ์นะครับท่านก็จะไม่ต้องจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมในช่วงหลังจากวันที่ 29 เป็นต้นไปแล้วครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับการที่ดาวศุกร์กับดาวอังคารอยู่ด้วยกันนั้นจะเป็นอย่างนี้ไปประมาณ 2-3 เดือนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปท่านจะมีคนเมตตาช่วยเหลือรักใคร่มากเป็นพิเศษครับอ่ะต่อมาครับเรามาดูด้านการเงินกันนะครับราศีตุลเนี่ยมีอะไรไม่มากครับมีแค่ดาวศุกร์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวจันทร์3ดวงเท่านั้นเองครับอ่ะมาดูด้านการเงินกันนะครับก็ฝากด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับสามารถโอนนะครับมาให้อาจารย์กินขนมนมเนยได้ที่PromptPayเบอร์โทร 0934512345 ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับดาวการเงินในช่วงแรกครับแม้ว่าจะอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูแต่ดาวอาทิตย์เองนะครับ เป็นดาวความสำเร็จและนะครับในช่วงนี้อังคารกับพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับจะมีรายได้เข้ามามากมายเลยครับได้รับการยอมรับมีรายได้เข้ามาแต่อาจจะต้องแกล้งโง่ ยอมลดนะครับจัดโปรโมชั่นมีของแถมหรือไปคุยอะไรก็ยอมเสียเปรียบเพื่อให้ได้รายได้เข้ามาในช่วงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นประการที่1ที่อยากจะบอกและนะครับดาวอังคารเองนะครับตอนแรกนั้นนะครับแม้ว่าจะเป็นเกษตรสลับเรือนแต่พฤหัสก็ยังคงโคจรถอยหลังอย่างที่อาจารย์บอกถ้าขายของจะมีคนถามเยอะมากแต่ยังไม่ซื้อแต่หลังจากนี้นะครับหลังจากดาวกลับมาเดินเป็นปกติเรียกว่าแพ็คของแทบไม่ทันเลยครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 9 มกราคมดาวพฤหัสครับกลับมาเดินเป็นปกติดาวพุธย้ายราศีทีนี้การเงินการทองท่านจะดีขึ้นจะมีลูกค้าแนะนำได้รับการยอมรับถ้าท่านไม่โกง จนเกินไปไม่ขายของแพงจนเกินไปการันตีว่าท่านจะมีคนเข้ามาอุดหนุนมากมายได้รับการ present ได้รับการบอกต่อหรือถ้าจะมีการรีวิวสินค้าไปจ้างใครก็จะมีเกณฑ์ช่วงที่ดีในช่วงนี้แต่อย่าลืมนะครับอย่าโกงนะแต่แนะนำให้จัดโปรโมชั่นนิดนึงครับหลังจากนั้น วันที่15นะครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีดาวอังคารได้มหัทโนฤกษ์แล้วครับทีนี้อาจจะไม่ต้องลดแลกแจกแถมแต่อาจจะมีค่าแนะนำเช่นขายสินค้าเราไม่ลดราคาแต่ถ้าใครแนะนำลูกค้าให้เราเราอาจจะมีอะไรครับค่าขนมให้เขาสัก 5% 3% อะไรก็ว่าไปจะได้รับนะครับการตอบรับดีเป็นพิเศษหรือใครกดไลค์ใคร capture โปรโมชั่นวันนี้ได้ของแถมได้อะไรก็ว่าไปในลักษณะนั้นครับแล้วก็อย่าลด คุณภาพสินค้านะครับอาจารย์อยากให้คนลัคนาราศีตุลรายได้ดีเหมือนอาจารย์ในช่วงนี้อาจารย์ก็รอเหมือนกันแหละนะครับและก็หลังจากนั้นวันที่20ครับดาวศุกร์ได้มหาจักรได้ประทุมเกณฑ์ในช่วงนี้จะมีเมกะโปรเจกต์วิ่งเข้ามาหาท่านนะครับดูแล้วเป็นช่วงที่ดีแต่ด้วยความที่ดาวศุกร์นะครับมันเสวยฤกษ์ไม่ดีจะเหมือนสำล้อถูกหวยครับคือนะครับไม่กล้าเล่นตัวไม่กล้าเพิ่มราคายังจัดโปรโมชั่นอยู่อะไรลักษณะนั้นเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องใจแข็งนิดนึงคือสินค้าของท่านหรือรายได้ที่ท่านทำอยู่บริการของท่านท่านเป็นช่างตัดผมท่านขายรองเท้าอยู่อะไรเงี้ยเริ่มได้รับการยอมรับเริ่มเป็นที่รู้จักอะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็ต้องใจแข็งนิดนึงแต่ดูแล้วศุกร์ที่ได้มหาจักรท่านจะเริ่มคิดการใหญ่ต่อยอดแต่อาจารย์ว่าสามารถทำได้แต่อย่าเพิ่งลงทุนในเดือนนี้นะครับรออีกนิดนึงรออีกนิดนึงเชื่ออาจารย์หลังจากนั้นวันที่23ครับดาวมฤตยูกลับมาเดินเป็นปกติพอดาวมฤตยูกลับมาเดินเป็นปกติอุปสรรคต่างๆนานาที่ล่าช้ามีปัญหาเริ่มดีขึ้นทุกอย่างคล่องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและวันที่29ดาวพุธย้ายราศีและดาวพฤหัสได้มหัทโนฤกษ์พฤหัสเสวยฤกษ์ดีอังคารเสวยฤกษ์ดีไม่รวยเดือนนี้จะไปรวยเดือนไหนเท่ากับว่าหลังจากวันที่29มกราไปคนลัคนาราศีตุลจะรายได้ดีไปอีก2เดือนเป็นอย่างน้อยครับเชื่ออาจารย์เรียนมาครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ก็หาได้เก็บไว้อย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งลาออกจากงานมาเปิดกิจการในช่วงนี้การถอยรถถอยบ้านนั้นถ้าอนุมัติแล้วอย่าเพิ่ง รีบไปโอนรอนิดนึงเพราะดาวเสาร์นั้นยังเสวยฤกษ์ไม่ดีเสาร์จะเริ่มเสวยฤกษ์ดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับส่วนการรับลูกน้องในช่วงนี้แนะนำเป็น29 มกราเป็นต้นไปอาจจะสร้างปัญหาบ้าง นะครับแต่ไม่ได้หนักหนาอาจจะค่อนข้างขี้เกียจหลักการดีเพราะฉะนั้นถ้าจะรับลูกน้องในช่วงนี้ให้สอบสัมภาษณ์โดยการให้ปฏิบัติ คือไม่ต้องถามว่าทำได้ไหมให้เขาทำให้ดูเลยถ้าทำได้ค่อยรับเข้ามาทำงานครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง นะครับ การเงินทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับเนื่องจากดาวสุขภาพเป็นดาวเดียวกับดาวประจำตัวแต่ในช่วงเดือนนี้ดาวมฤตยูโคจรอยู่ในภพมรณะนะครับอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบว่ามฤตยูนั้นจะอยู่ในภพมรณะของคนลัคนาราศีตุลไปอีก7ปีนะครับเพราะมันเพิ่งย้ายในช่วงเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้คนลัคนาราศีตุลบริจาคเกล็ดเลือดบริจาคโลหิตไปซื้อปลาในตลาดไปปล่อยเอาเรียกว่าไถ่ชีวิตนะครับชอบชีวิตแบบไหนก็ไปไถ่แบบนั้นอยากจะไถ่ไก่ที่เขาต้องจะฆ่าก็ไปไถ่ไก่อยากไปไถ่ปลาก็ไปไถ่ปลาอะไรลักษณะนั้นแนะนำเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในช่วงแรกเหมือนกับเทวดาเห็นใจนะครับลำบากลำบนมาตั้งครึ่งปีละปี67ขอสบายสบายหน่อยได้ไหมในช่วงแรกดาวมรณะโคจรเป็นประครับทำให้ถ้าท่านไม่โชคร้ายจริงๆหรือไปยุ่งเรื่องของคนอื่นการันตีได้ว่าท่านจะไม่ได้เจ็บหนักจะไม่ได้ป่วยหนักอะไรนะครับยกเว้นว่าท่านไปศัลยกรรมเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้มนุษย์ยูถอยหลังอย่าเพิ่งไปทำความสวยความงามอย่าเพิ่งไปศัลยกรรมนะครับแล้วก็หลังจากวันที่9มกราคม ดาวศุกร์จะเสวยสมโนฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องไสยศาสตร์เรื่องความเชื่อดาวราหูก็ไปอยู่ในภพอลิเพราะฉะนั้นท่านที่เนื้อหอมหน้าตาดีมีคนเกลียดเยอะมีเกณฑ์โดนเสน่ห์ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ห้อยพระนิดนึงไหว้พระนิดนึงสวดมนต์ก่อนออกจากบ้านนิดนึงเป็นผู้หญิงห้อยพระแล้วมันไม่สวยเหน็บใส่ยกทรงหรือใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางกระเป๋าที่ใส่เงินไปไหนไปกันอะไรลักษณะนั้นแนะนำเป็นอย่างนั้นนะครับและดาวนั้นโคจรติดพิษเขี้ยวสุกรเพราะฉะนั้นนะครับอย่างไรเสียอาจารย์ว่าจะมีเขาเรียกรอยขีดรอยข่วนเป็นแผลหรือเป็นเขียวเป็นจ้ำเช่นไปกระแทกโต๊ะไปชนเก้าอี้อะไรลักษณะไม่ได้หนักหนาสาหัสอย่างมากสุดคือลื่น เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 20 ให้ระวังลื่นล้มนะครับหลังจากนั้นวันที่ 15 อาทิตย์ย้ายราศีวันที่ 20 ดาวศุกร์ย้ายราศีพอดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในธาตุไฟเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟความร้อนและระวังน้ำร้อนด้วยระวังน้ำลวกปากเช่นไปกินนมร้อนปรากฏว่าลืมเป่านะครับนมลวกปากอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องปากเรื่องฟันเรื่องท้องไว้สักนิดนึงแต่ว่าไม่น่าจะหนักมากนะครับแต่ในช่วงนี้ดาวศุกร์มันติดพิษนาคเพราะฉะนั้นถ้าไปเล่นน้ำและนำให้เล่นแค่ตาตุ่มหรือหัวเข่าอย่าไปเล่นน้ำลึกนะครับมีเกณฑ์จมน้ำป๋อมแปมด้วยนะในช่วงดังกล่าวและหลังจากนั้นวันที่ 29 ดาวพุธย้ายราศีพฤหัสเสวยฤกษ์ดีนะครับมนุษย์ยูกลับมาเดินเป็นปกตินะครับเพราะนั้นหลังจากวันที่ 31 มกราคมเรื่องสุขภาพไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะเจอกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรมีอะไรจะมีคน support คอยช่วยเหลืออย่างที่บอกถ้าท่านไม่ได้แกว่งตีนหาเรื่อง นะครับไม่ได้ไปหาเรื่องใครเขาไม่ได้ไปท้าชกท้าต่อยอะไรเขาการันตีได้ว่าท่านน่าจะไม่เกิดอะไรกับตัวท่านเลยนะครับด้านสุขภาพครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราไปดูเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการงานกันดีกว่านะครับเนื่องจากดาวการงานเป็นดาวที่เดินเร็วมากๆเลยนะครับอาจารย์ก็จะบอกเป็นรายวันให้ว่าช่วงไหนควรนัดคุยงานช่วงไหนไม่ควรนัดคุยงานครับเริ่มจากวันที่1จนถึงวันที่2เวลาบ่าย 2จันทร์กับเสาร์เล็งกันนะครับถ้าเริ่มวันนี้เหนื่อยยากแต่สำเร็จเพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่านัดนะครับอุปสรรคปัญหาเยอะมาก หลังจากนั้นวันที่2จนถึงวันที่5เวลาตี 2ลักษณะงานในช่วงนี้นะครับอยู่ในภพวินาศได้ราชาโชคเพราะนั้นมันจะเหมาะสำหรับเป็นงานล็อบบี้งานใต้โต๊ะงานคุยนอกรอบครับสามารถเริ่มได้ในช่วงนี้เช่นอีก5วันจะไปยื่นซองนะขอคุยนอกรอบเลี้ยงกาแฟก่อนนะครับช่วงนี้แนะนำครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่5จนถึงวันที่7เวลาเที่ยงถ้าตกงานหางานอยู่คุยงานช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เป็นที่สุดแล้วก็งานหนักไหมงานไม่หนักด้วยแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างโอเคครับหลังจากนั้นวันที่7จนถึงวันที่9เวลา1ทุ่มดาวจันทร์ได้ตำแหน่งนิจอยู่ในภพการเงินนะครับมันจะเป็นงานบริการเป็นงานไม่หนักเป็นงานวางแผนแล้วก็เป็นงานที่ต้องทำด้วยตัวเองครับหลังจากนั้นนะครับวันที่9จนถึงวันที่11เวลาเที่ยงคืนเป็นงานด้านการวางแผนเป็นงานตัวแทนเป็นงานที่ต้องพบปะพูดคุยกับคนใหญ่คนโตแนะนำให้มีของติดไม้ติดมือไปสักหน่อยนึงนะครับแม้ว่าดูแล้วเหมือนจะเป็นงานยากแต่อาจารย์ว่ามีโอกาสสำเร็จเกิน 70% ครับ หลังจากนั้นวันที่ 11 จนถึงวันที่ 14 เวลาตี 3ครับตรงนี้จะเป็นงานตัวแทนงานนายหน้างานสอนงานอสังหาริมทรัพย์นะครับดูแล้วจะเป็นงานระยะสั้นทำแล้วจบไปนะครับแต่อย่าลงทุนในช่วงนี้ครับจันทร์กับราหูโยกกันเป็นพินทุบาทจะโดนนะครับคนอ่อนวัยกว่าโกงตังครับ หลังจากนั้นวันที่ 14จนถึงวันที่ 16 เวลา 6 โมงเช้านะครับเป็นงานด้านสอนด้านการศึกษาเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบเป็นงานที่ไม่หนักมากครับรายได้ก็ถือว่าโอเคแต่จันทร์กับเสาร์ครับมันจะมีคนรักท่านเยอะและก็มีคนเกลียดท่านเยอะเช่นเดียวกันครับ วันที่ 16 จนถึงวันที่ 18 เวลา 9 โมงเช้าครับเป็นงานแก้ปัญหาเป็นงานที่มีการทดสอบเป็นงานที่นะครับมีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมดีครับงานอาจจะดูยากวุ่นวายสักหน่อยแต่อาจารย์ว่ามีเกณฑ์สำเร็จเกิน 70% ครับแนะนำให้รับไว้ครับ หลังจากนั้นวันที่ 18 จนถึงวันที่ 20 เวลาเที่ยงครับดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่กับพฤหัสครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีครับควรนัดคุยงานงานจะมีความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับและอาจจะเจอรักระหว่างการทำงานด้วยก็เป็นได้ครับหลังจากนั้นวันที่ 20 จนถึงวันที่ 22 เวลา 17.00 เป็นงานใหญ่ที่ไม่ควรทำครับจันทร์กับราหูโยกกันเป็นงานที่ไม่ตรงปกเป็นงานที่ไม่จริงนะครับอย่ารับงานนี้เข้ามาทำครับ หลังจากนั้นวันที่ 22 จนถึงวันที่ 24 เวลาเที่ยงคืนช่วงนี้รับได้ครับเป็นงานดีเป็นงานมีเกียรติเป็นงานมีรายได้นะครับแล้วก็มีคนรักนะครับจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือดีเป็นพิเศษให้รับเข้ามาทำครับช่วงนี้ดีมากครับให้ 2A เลย หลังจากนั้นวันที่ 24 จนถึงวันที่ 27 เวลา 10 โมงเช้าถ้าตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานในช่วงนี้ครับเป็นงานด้านการบริการเป็นงานที่สามารถทำได้ยาวๆทำได้ยันลูกบวชเป็นงานต้องอาศัยตัวเองเป็นหลักถือว่าเป็นช่วงที่ดีครับและหลังจากนั้นวันที่ 27 จนถึงวันที่ 29 เวลา 4 ทุ่มช่วงนี้ไม่แนะนำครับจันทร์เล็งกับเสาเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่นะครับมีอะไรทำไปสำเร็จเกิน 50% แต่ไม่นัดคุยงานไม่นัดเริ่มงานในช่วงนี้ครับและหลังจากนั้นจนถึงสิ้นเดือนครับเป็นงานคุยนอกรอบเป็นงานทำลับๆเป็นงานทำรายได้เสริมสามารถทำได้ในช่วงดังกล่าวครับส่วนการรับลูกน้องนะครับแนะนำให้เลย 29 มกราไปแล้วครับยังไม่ควรลงทุนหรือขยายกิจการในช่วงนี้ครับถามว่าย้ายงานได้ไหมคุยงานได้ครับในเดือนนี้ไปย้ายไปเริ่มงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะดีกว่านี้อีกหลายเท่าครับรอหน่อยนะครับคนลัคนาราศีตุลครับต่อมาเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับสำหรับใครที่แห้งเหี่ยวโสดมานานนะครับในเดือนนี้จะเริ่มดีขึ้น นะครับและในเดือนกุมภาจะเริ่มดีขึ้นมากๆเท่ากับด้านความรักพฤหัสที่เล็งรักเนี่ยจะสำแดงอำนาจสักทีหนึ่งแต่ในช่วงแรก ดาวพฤหัสนั้นยังคงโคจรถอยหลังอยู่แม้ว่าจะเป็นเกษตรสลับเรือนก็ตามแสดงว่าคนที่เข้ามาจะเป็นอะไรที่อยู่ทนอยู่ยาวอยู่นานแต่มาแบบผุบผุบโผล่โผล่คุย3วันคุย2วันคุยแล้วหายคุยแล้วไม่รู้ไปไหนมันไปทำอะไรอยู่อ่านไลน์ไม่ตอบอะไรลักษณะนั้นนะครับในช่วงแรกและเป็นรักที่เอาเปรียบเราอาจจะเอาเปรียบเรื่องเงินเอาเปรียบเรื่องเวลาหรืออาจจะขอคุยกับคนหลายคนหรือยังไม่ได้เลิกกับคนเก่าสนิทชิดเชื้ออะไรลักษณะนั้นนะครับข้อดีของคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีรายได้เสริมค่อนข้างดีแต่ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้มีรายได้เสริมอื่นๆไม่แนะนำให้รับใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับคนที่เข้ามาจะเหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการดูเหมือนเป็นคนใหญ่คนโตพึ่งพาได้แต่อาจารย์มองว่าจะเอาเปรียบด้านใดด้านหนึ่งของตัวท่านครับหลังจากนั้นวันที่ 9 ดาวพุธย้ายราศีดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติ ช่วงนี้จะคบทนคบยาวคบนานเลิกยากและไม่ขาดตอนเช้าถึงเย็นถึงโทรหาส่งไลน์ไปอ่านปุ๊บปั๊บเพราะดาวพฤหัสกลับมาเดินเร็วแต่อังคารก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ดีพฤหัสก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่กำลังจะดียังให้รออยู่นะหลังจากนั้นวันที่15อาทิตย์ย้ายราศีและดาวอังคารเสวยมหัทโนฤกษ์คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งแต่หาเงินเก่งนะเพราะฉะนั้นก็พอจะถูถั่วไถถ่ายได้เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักนะครับแต่ดูตามนี้อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมายังโสดไม่สนิทดีแต่การคุยกันอาจจะมีคู่แข่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีคู่แข่งก็ลองดูครับถ้าเขานะครับมั่นใจว่าเลิกคุยกับทุกคนได้ก็รับเข้ามาแต่ถ้าเขาบอกว่าขอคุยไปก่อนแล้วค่อยไปเลือกทีหลังตัดมันทิ้งเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับหลังจากนั้นวันที่20ครับดาวศุกร์ย้ายราศีทีเนี้ยท่านจะโคตรฮอตโคตรฮิตเพราะศุกร์ได้ประทุมเกณฑ์อังคารได้มหัทโนฤกษ์ไปไหนมาไหนจะมีคนขอไลน์ขอ Facebook ขอ IG นะครับขอ contact อะไรต่างๆนะครับแต่ในช่วงนี้ถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องการค้าก็ต้องจัดโปรโมชั่นหน่อยพาไปกินพาไปเที่ยวบ้างนะครับและคนช่วงนี้รายได้เริ่มดีขึ้นแต่ถ้าอยากได้นิสัยรวยมีตังค์น่ารัก คุยเก่งตะมุตะมิ แนะนำเป็นหลังจากวันที่ 29 เป็นต้นไปครับ พฤหัสได้มหัทโนฤกษ์อังคารก็ได้มหัทโนฤกษ์และอังคารกับศุกร์อยู่กันแค่2ดวงเท่านั้นเป็นดาวคู่รักแบบสุดๆจะได้คนที่ทัศนคตินิสัยคล้ายกันหรือว่าเหมือนกันเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างดีหน้าตาดีด้วยแล้วก็ดูตามนี้ เป็นคนที่มีตำแหน่งหรือเป็นเจ้าของธุรกิจมีอสังหาริมทรัพย์อะไรลักษณะนั้นเลยนะครับเพราะนั้นหลังจาก 29 ไปนะครับกดไลค์รัวๆครับมีเข้ามาอย่าปล่อยให้หลุดมือไปแม้แต่นะครับวินาทีเดียวนะครับรับเข้ามาเลยคุยก่อนใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปคัดกรองกันอีกทีแต่ไม่ใช่รีบไปเป็นแฟนเนี่ยเขานะอย่างน้อยก็คุยก่อนว่าคนที่เข้ามามันจะมีหลายคนอาจจะมีรวยมากรวยน้อยแล้วก็รวยสุดๆอะไรลักษณะนั้นก็พยายามคัดกรองคนที่ไปกับเราได้แต่ดูแล้วศุกร์กับอังคารที่อยู่กับราศีเดียวกันทัศนคติรูปแบบไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆจะคล้ายกันมากๆเลยครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วมุมดาวแห่งการเลิกกันนั้นไม่มีอาจจะมีทะเลาะกันบ้างเรื่องการกินการใช้ของกินในช่วงจันทร์กับเสาร์นั้นเล็งกันนอกนั้นไม่แทบจะไม่มีปัญหาด้านการเงินถ้ามีรายได้เสริมอยู่ให้เป็นเน้นรายได้เสริมครับการเงินช่วงนี้ของแฟนนั้นจะเป็นช่วงกระเป๋าฉีกครับหาได้ใช้หมดหาได้ใช้หมดอาจจะสนุกกับการพาท่านไปเที่ยวอะไรลักษณะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่9นะครับแฟนท่านจะปากร้ายสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากวันที่9ไปจะดีขึ้นครับและในช่วงนี้ท่านก็จะเครซี่แฟนท่านมากเป็นพิเศษต่างคนต่างรักกันนะครับดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาถ้าตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานครับและหลังจากวันที่ 20 เป็นต้นไปเกณฑ์ทะเลาะกันไม่มีเลยและถ้าจะอยากมีบุตรมีทายาทมีเบบีหลังจาก 29 ไปจะมีเกณฑ์มีข่าวดีนะครับหรือถ้าแฟนท่านอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหลัง 29 ไปสามารถเริ่มต้นทำได้ครับดูแล้วมุมดาวไม่น่ามีปัญหาครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ